จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็จะได้เรียนเชิญท่านสอบต.นะครับศิริศักดิ์ โอ้สายไหม ศิริศักดิ์ สายมานี่ครับก็ได้บอกกล่าวไว้ก่อนเลย ครับแต่การเรียนเชิญครับ ครับพนมมือกันทุกท่านเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระอาราธนาศีลพร้อมกัน อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โอ้ 3 2 1
ปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังตานิสีเตปะทักขินาปะทัก